สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ้าน Chotika Tarot นะคะ และแล้วก็มาถึงดวงความรักเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคลิปนี้เป็นของคนที่เกิดราศีพฤษภอยู่ในราศีพฤษภนะคะ ถ้าเกิดใครทราบลัคนาก็สามารถดูได้ตามลัคนาโหราศาสตร์ไทย ถ้าไม่ทราบลัคนาหรือไม่มั่นใจในเรื่องของราศีต่างๆ ก็สามารถดูได้ตามช่วงวันแล้วก็เดือนที่ระบุไว้ข้างล่างตรงคำอธิบายเลยนะคะ โชว์ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วอืมก่อนที่จะเริ่มดูดวงเช่นเคยนะคะ โชจะบอกกติกาก่อน การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมโดยคนหมู่มาก ไม่ได้เฉพาะเจาะจงแค่ใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยดูแล้วอย่านำไปคิดมาก อย่าไปวิตกกังวลหรือนำไปทะเลาะกับใครใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เพราะนี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวเนาะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับโช ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาได้ที่เครื่องหมาย แอท หกหกสี่ เอ็น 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 เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ แอท หกหกสี่ เอ็น สามตัวแล้วก็ X สองตัว เพื่อสอบถามในเรื่องของอัตราค่าดูดวงต่างๆ และโชว์ก็ไม่ได้ดูแค่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่านั้น ยังดูในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน สุขภาพ โชคลาภต่างๆเหมือนกัน ถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจว่าในสิ่งที่คุณอยากรู้อยากถาม อยากมาเปิดไพ่ อยากมาดูดวงส่วนตัวกับโชว์นั้น โชว์สามารถเปิดไพ่ให้ได้ไหม ดูไพ่ให้ได้หรือเปล่านะคะ ก็ลองทักทายเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ จะตัดสินใจยังไง จะว่ายังไงก็ว่ากันอีกทีค่ะ ฝากด้วยสำหรับอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เป็น Facebook Fanpage ชื่อว่าบ้าน Chotika Tarot นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กด Follow กด See First ให้กันด้วยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ดวงความรักความสัมพันธ์ ที่สำคัญนะ มีในเรื่องของดวงความรักรายปักษ์ให้ทุกๆคนได้เข้าไปอัปเดตด้วยค่ะ เข้าไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะอืม กลับมาที่เรื่องของการดูดวงนะคะ การดูดวงนี้นะคะโชจะดูตามสถานะความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นของคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ของคนที่โสด คนโสดก็จะแบ่งออกเป็นอีกสองประเภท ก็คือหนึ่งนะคะ เป็นของคนที่โสดแบบโสดสนิทโสดไม่มีคนคุยเลยนะคะ แล้วก็สองเป็นของคนที่โสดมีคนคุยแล้วนะคะ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนสักที สามนะคะ ก็จะเป็นของคนที่มีคู่แต่งงานแล้วนะคะ หรือคุณทั้งคู่ตกลงปรงใจกันละ ว่าจะอยู่กันในสถานะของสามีภรรยากันนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายต้องเรียกว่าช่วงนะคะ เพราะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาหรือว่าเอาความสัมพันธ์มันไม่มีละนะคะ แต่ก็ยังอยากรู้ในเรื่องของแนวโน้มต่างๆนะ ว่าจะเป็นยังไงหรือแนวโน้มสำหรับตัวเขาเนี่ยโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สถานะความสัมพันธ์แรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนที่ยังไม่ได้แต่งงาน ยังไม่ได้สมรสยังไม่มีบุตรด้วยกัน ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรจะต้องรู้ต้องทราบต้องวางแผนในเดือนตุลาคมนี้หรือเปล่านะคะ มาดูกันค่ะ เป็นไพ่ Queen of Swords ค่ะ ราชินีดาบ ราชินีถือดาบ หรือราชินีหางดาบนะคะ ก็เป็นในเรื่องราวของการตัดสินใจ โดยใช้ความรู้สึกนะคะ strong feeling ในการตัดสินใจ ตัดสินประเด็นปัญหา ตัดหางปล่อยวัดตัดใครบางคนออกจากชีวิตไปนะคะ Queen of Swords เป็นไพ่ The Moon ค่ะ The Moon เนี่ยเป็นไพ่ความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะดิ่ง deep down ลงไป หรือเป็นความรู้สึกที่ว่าเอ่อเดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวไม่โอเค ติดติดดับดับๆนะคะ อ่าเป็นความรู้สึกที่มันมันไม่เสถียรภาพเนาะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวไม่โอเคนะคะ เหมือนพระจันทร์ที่ทำให้น้ำขึ้นน้ำลงไพ่พระจันทร์ก็เหมือนกันค่ะ ก็สื่อออกแสดงถึงความรู้สึกที่มันขึ้นขึ้นลงลงและไม่เสถียรเนาะต่อไปเป็นไพ่ Ace of Swords ค่ะหนึ่งดาบนะคะ ก็หมายถึงการตัดสินใจ ตัดสินประเด็น ตัดสินปัญหา หรือตัดสินใจว่าจะทำในเรื่องนี้มุ่งมั่นและโฟกัส ที่จะบุกบ่าฝ่าฟันทำเรื่องราวนั้นๆให้ประสบความสำเร็จนะคะ Six Pentacles ค่ะหกเหรียญนะคะ ก็เป็นในเรื่องราวของการทำทาน หรือการที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนให้ โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ให้สนองกลับมานะคะ หรือว่าเป็นการเข้าวัดนะคะ หรือทำบุญต่างๆตามศาสนาของคุณเลยเนาะ Ten Wands ค่ะสิบไม้สิบคทาสิบไม้เท้านะคะ ก็หมายถึงการทำอะไรที่มันค่อนข้างยากลำบากยากลำบาก หรือนะคะค่อนข้างที่จะหนักสมควรพอกับตัวของตัวคุณนะคะ และท้ายที่สุดแล้วไพ่สรุปเป็นไพ่ The Hermit นะคะ The Hermit เนี่ยก็เป็นตัวแทนของไพ่ฤาษีนะคะ เป็นความสันโดษแต่ชำนิชำนาญนะคะ โดดเดี่ยวแต่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ มีชีวิตของตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นเนาะ ถ้าถามว่าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนที่มีแฟน ช่วงนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีปัญหา การดำเนินความสัมพันธ์เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยากลำบาก เพราะมีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ หรือคุณทั้งคู่ในความสัมพันธ์นะคะ ที่อารมณ์สวิง อารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ค่อยเสถียรในช่วงนี้นะคะทำให้เกิดในเรื่องราวของการตัดสินใจอะไรที่ผิดแผกแปลกไปนะคะ หรือในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็ตามที่มันจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นคนง้อคนตื้อคนตามอยู่ตลอดเลย และอีกคนหนึ่งเนี่ยก็เป็นคนงอนคนนอยอยู่ตลอดนะคะทำให้ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ไม่ค่อยที่จะราบรื่นเท่าไหร่นักนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของกายที่จะรู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะเหมือนจะเป็นคนโสดด้วยซ้ำไปหรือคุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันมันไม่โอเคนะคะ ค่อนข้างที่จะหันหลังให้กันเนาะ เอาล่ะต่อไปนะคะ เป็นของคนที่โสดนะคะ โดยคนโสดเนี่ยชูจะเริ่มจากคนที่โสดสนิทโสดไม่มีคนคุยก่อน ช่วงนี้ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะคะ คือคุณน่ะอยู่เฉยๆจะมีใครเข้ามาให้ได้รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจบ้างไหม หรือถ้าตัวคุณแอบชอบแอบมองใครเขาอยู่ ตอนนี้ใช่จังหวะและโอกาสดีๆที่คุณจะเข้าหาเขาคนนั้นหรือเปล่า เข้าไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ได้สานความสัมพันธ์กันไหม ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเป็นยังไง มาดูกันค่ะ ได้ไพ่ The World นะคะ The World หรือไพ่โลกนะคะ ก็เป็นตัวแทนของอ่าการต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนไกล หรือเป็นความรู้สึกที่ว่ามันเป็นเฟสใหม่ของชีวิต เป็นช่วงชีวิตใหม่ๆ chapter ใหม่ๆของชีวิตนะคะ อืม เป็นการจบเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเป็นการเริ่มต้นของบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ Two Pentacles ค่ะ สองเหรียญนะคะ สองเหรียญเนี่ยก็หมายถึงบางสิ่งบางอย่างมันมีด้านขาว มันก็ต้องมีด้านดำ หรือใครก็ตามนะคะ ในเรื่องราวความรู้สึกหรืออะไรก็ตาม มันมีด้านดี มันก็ต้องมีด้านร้าย มันประกอบรวมเป็นคนคนหนึ่งอะ มันไม่มีใครที่จะขาวได้ตลอดหรือดำได้ตลอดถูกไหมนะคะ หรือมันแปลได้อีกอย่างหนึ่งว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดว่ามันจบไปแล้ว เรื่องราวบางอย่างประเด็นบางอย่างปัญหาบางปัญหาที่คิดว่ามันไม่โอเคแล้วมันไปแล้วนะคะ ท้ายที่สุดแล้วมันก็ยังมีอยู่ มันยังไม่จบไม่สิ้นนะตรงตรงนี้ตอนนี้นะคะ เป็นไพ่ Justice ค่ะ Justice เนี่ยก็หมายถึงการตัดสินใจ ตัดสินประเด็นปัญหาต่างๆนะคะ โดยใช้ในเรื่องของตรรกะและเหตุผลในการช่วยในการตัดสินใจ ตัดสินประเด็นต่างๆ เนาะ อืม นะคะ บางทีมันอาจจะช้าหน่อยแต่มันชัวร์เพราะคุณใช้เหตุผลมากๆในการตัดสินใจนะ เป็นไพ่ Eight Chalice ค่ะ แปดถ้วยนะคะ ถ้วยที่ตั้งอยู่ก็เปรียบเสมือนความรักที่ยังมีอยู่ แต่ผู้ชายคนนี้เลือกก้าวเดินออกไปจากถ้วยที่ยังมีอยู่นะตรงนี้นะคะ ซึ่งไม่ได้ใบสองใบด้วยนะ มีตั้งแปดใบเนี่ยนะคะ เมื่อก้าวเดินออกไปแล้วนะคะ ก็หมายถึงการตัดใจ ตัดสินใจนะคะ ทั้งๆที่ยังรู้สึก ทั้งๆที่ยังรักหรือยังรู้สึกดีๆอยู่นะ เป็นไพ่ Three Wands ค่ะ สามไม้ สามคทา สามไม้เท้านะคะ ก็หมายถึงการปักหลักเพื่อรอคอยบางสิ่งบางอย่าง รอคอยใครบางคน รอคอยความสัมพันธ์ รอคอยประสบการณ์หรือเรื่องราวใหม่ๆก็ได้นะคะ และสำหรับไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ Princess of Pentacles ค่ะ เด็กเหรียญนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงถือเหรียญหรือเป็นเจ้าของเหรียญนะคะ ก็หมายถึงการชะเง้อชะแงชายตามอง การแอบเฝ้าแอบมอง แอบมีความสุขอยู่ห่างๆ คิดถึงเป็นห่วงอยู่ห่างๆ โดยที่ไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอึดอัดใจหรือไม่สบายใจนะคะ ถ้าสำหรับคุณคนโสดสนิทและช่วงเวลานี้ถามว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ จริงๆแล้วว่ามันอาจจะมีใครบางคนเข้ามานะคะ ติดต่อสื่อสารกันทางออนไลน์ หรือก็เป็นคนที่อยู่ไกลก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ไกลจนถึงต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนไกลก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ในเรื่องราวของความสัมพันธ์คุณคุยกันได้ก็จริงนะคะ คุณติดต่อสื่อสารเข้าใจกันก็จริง แต่มันมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจก้าวเดินออกไปทั้งๆที่ยังรู้สึกอยู่ อืม มันไม่ได้สานความสัมพันธ์น่ะนะคะ คุณอาจจะตัดใจตั้งแต่ตอนเริ่มจะคุยเลยหรือเปล่า หรือว่าแบบพอไปเจอตัวจริงแล้วมันไม่โอเค คุณก็เดินออกมาแล้วแบบไม่ ไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์หรืออะไรพวกเนี้ย คุณยังรอคอยคนที่ใช่ คนที่พอดีและดีพอกันในอนาคตอยู่นะคะ คุณมีสเปคที่คุณคาดหวัง คุณมี feeling มีความรู้สึก กับคนแบบนี้แต่คุณยังไม่เจออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณจะเข้าหาใครสักคนหนึ่งที่คุณชอบ คุณโอเคด้วยอยู่ มันก็เข้าหาได้ คุณเป็นเพื่อนกันได้ อาจจะไม่ได้สานความสัมพันธ์จนถึงขั้นเป็นคนคุยอะ แต่ว่าคุณได้ติดต่อสื่อสาร คุณได้พูดคุยกันอยู่ค่ะ สำหรับคนโสดสนิทนะ อืม เอาล่ะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นของคนโสดเหมือนกันนะคะ แต่เป็นคนที่มีคนคุยแล้ว ไม่ว่าคุณจะคุยหนึ่งคน สองคน หรือคุยกี่คนก็แล้วแต่นะคะ โชเชื่อมั่นมากๆนะว่าคุณจะเลือกมาคนนึงเป็นคนที่คุณรู้สึกกับเขามากที่สุด หรืออยากไปต่อกับความรักความสัมพันธ์นี้มากที่สุดนะคะ อยากรู้ความรักความสัมพันธ์นี้มันจะได้ไปต่อ จะได้ลงเอยกันไหม จะชัดเจนต่อกันหรือเปล่า หรือสำหรับบางคู่ที่มีปัญหาที่มันคาราคาซังหรือคุณคุยกันน้อยลงอ่ะ คุณอยากรู้ว่ามันจะได้ไปต่อหรือเปล่านะคะ ช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นยังไงบ้างคะ Six Wands นะคะ หกไม้ หกคทา หกไม้เท้านะคะ เป็นตัวแทนของไพ่แห่งชัยชนะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ เป็นนักรบเนาะ ไปออกรบจับศึกมาได้ธงแดง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะกลับมานะคะ มีผู้คนรอคอยเต็มไปหมดนะคะ รอคอยสรรเสริญเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ชื่นชมเธอที่เธอได้ชัยชนะกลับมาเป็นตัวแทนของชัยชนะนะคะ หรือว่าการประสบความสำเร็จต่างๆเนาะ Prince of Chalice ค่ะ เด็กถ้วยนะคะ เป็นเด็กผู้ชายถือถ้วย ก็หมายถึงความคิด ความคิดถึง การคำนึงหาต่างๆนะคะ การแอบเฝ้ามองอยู่ห่างๆเนาะ นึกถึงจิตใจเขานะคะ โดยที่ไม่ ไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่สบายใจ อึดอัดใจ หรือว่ารู้สึกไม่ดีต่างๆ Temperance นะคะ เป็นไพ่สมดุล ดุลยภาพต่างๆนะคะ ก็หมายถึงการประคับประคองจิตใจ การประคับประคองในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือทำให้ความรู้สึกเนี้ยเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะ นะคะ Temperance นะคะ Eight Chalice ค่ะ แปดถ้วยเนาะ ถ้วยที่ตั้งอยู่อย่างที่โชว์บอกเสมอนะคะ ก็เปรียบเสมือนความรักความสัมพันธ์ที่ยังมีอยู่ แต่ผู้ชายคนนี้เลือกก้าวเดินออกจากถ้วยพวกนี้ไปนะคะ โดยที่ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามันไม่โอเคหรืออะไรต่างๆเลยนะคะ ณ ตอนนี้นะ ก็คือการตัดสินใจ การตัดใจแล้ว การไปแล้ว ทั้งๆที่ยังรู้สึกดีๆอยู่นะ นะคะ The World นะคะ The World ก็หมายถึงการต่างประเทศ ต่างถิ่นต่างแดนไกล หรือเป็นช่วงเวลา timing ใหม่ๆสำหรับชีวิต สำหรับความรู้สึกต่างๆนะคะ feeling moment ต่างๆนะคะ ที่เป็น feeling ใหม่ๆสำหรับตัวคุณ และไพ่สรุปเป็นไพ่ King of Swords ค่ะ ราชาดาบหรือราชาถือดาบนะคะ ก็หมายถึงการตัดใจ การตัดสินใจ การใช้ตรรกะและเหตุผลนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์จนกลายเป็นเหมือนว่าคุณเป็นคนที่เย็นชาหรือเปล่าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ อืม สำหรับคนโสดมีคนคุยนะช่วงเวลานี้นะคะ จริงๆแล้วคุณชนะใจกันและกันนะ และคุณอยากประคับประคองความรักความสัมพันธ์เนี้ยให้มันเป็นไปในทิศทางที่ใช่อยู่ นะคะ แต่รู้สึกว่าหลายๆอย่างอะมันเข้ากันไม่ได้ แล้วบาง บางคนในความสัมพันธ์หรือคุณทั้งคู่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเย็นชาในเรื่องราวของความรักความรู้สึกณตอนนี้มากๆเลย มันก็เลยเหมือนกับว่าเราอยู่คนละโลกกันหรือเปล่า เราสื่อสารกันได้ไม่มากพอหรือเปล่า แล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันกระท่อนกระแท่นเหลือเกินนะคะ ก็เลยมีการแบบตัดสินใจ หรืออาจจะมีการพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ ถ้าใน worst case เลยก็คือคุณกลายเป็นเพื่อนกันแล้วก้าวเดินออกจากกันไป ถอยห่างกันไป พลิกหน้าออกจากกันไปนะคะ อืม แต่เท่าที่ดูมันไม่ได้มีปัญหาหรือการทะเลาะเบาะแว้งนะ คุณจะจากกันได้ด้วยดี คุณคุยกันแล้วเข้าใจกันถอยห่างออกจากกันได้อย่างโอเคนะคะ หรือค่อยๆเฟดออกจากกันไปแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ เอาล่ะนะคะ ต่อไปก็เป็นของคนที่มีคู่นะคะ แต่คนที่มีคู่นะที่นี้ก็คือคนที่แต่งงานแล้วสมรสแล้ว หรือคุณทั้งคู่ตกลงปลงใจกันแล้วแหละว่าจะอยู่กันในสถานะของสามีภรรยากัน ไม่ว่าจะอยู่ไกลกันแค่ข้างๆ อยู่ไกลกันต่างอำเภอต่างจังหวัด ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนไกลยังไงก็แล้วแต่เนาะ อืม คุณก็อยากจะรู้นะคะว่าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่เนี่ยนะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้หรือเปล่านะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของลูก เรื่องของครอบครัว เรื่องของการวางแผนต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องราวของธุรกิจเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะคะ มีอะไรจะต้องรู้ต้องทราบต้องทำความเข้าใจบ้างไหม คุณน่ะจะไปต่อด้วยกันได้ไหม หรือเป็นยังไงนะคะ มาดูกันว่าช่วงตุลาคมนี้เป็นยังไง ได้ไพ่ Princess of Pentacles นะคะ ก็หมายถึงการชะเง้อชะแงะชายตามองอยู่ห่างๆ แอบเฝ้าแอบมองแอบคิดถึงอยู่ห่างๆ โดยที่ไม่ได้เอาตัวเอาใจเข้าไปแทรกแซงหรือแทรกกลางระหว่างเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เลยนะคะ ก็เป็นความรู้สึกดีๆให้แก่กันแหละนะคะ คุณเป็นความรักหรือคนรักที่ดีต่อกัน Ten Wands นะคะ สิบไม้ สิบคทา สิบไม้เท้านะคะ ก็หมายถึงความเหนื่อยยากลำบากเข็ญใจ หรือการทำอะไรที่มันหนักหนาสาหัสหรือหนักหนาเกินตัวเองอะนะคะ Ten Wands Six Wands ค่ะ หกไม้ หกคทา หกไม้เท้านะคะ ก็หมายถึงนะคะ การได้รับชัยชนะนะ เอ่อ ผู้หญิงคนนี้นะคะไปออกรบมาแล้วก็ได้ธงแดงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะกลับมานะคะ ก็หมายถึงการประสบความสำเร็จนะคะ หรือเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะชนะในเรื่องคดีความอะไรต่างๆหรือเปล่านะคะ ได้ไพ่ใบนี้มาก็ถือว่าดีนะ ต่อไปได้ไพ่นะคะ Seven Chalice นะคะ เป็นในเรื่องราวของตัวเลือกทางเลือก หรือความสับสนวุ่นวายใจที่ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีตัวเลือก คุณไม่มีทางเลือกนะ แต่มันเป็นความรู้สึกว่าคุณมีตัวเลือกเยอะมากเกินจนไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไง หรือไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนได้นะคะ <coughs> Princess of Wands ค่ะ เด็กไม้ เด็กถือไม้เท้า เด็กถือคทานะคะ เป็นตัวแทนของความรู้สึกว่าคุณขี่บนหลังเสือแล้ว คุณโฟกัสเรื่องนี้แล้ว มุ่งมั่นเรื่องนี้แล้วนะคะ คุณไม่สามารถที่จะลงมาได้แล้ว ยังไงก็ต้องไปต่อนะคะ ให้ถึงที่สุดเนาะ สำหรับไพ่สรุปนะคะ เป็นไพ่ The Lovers นะคะ Lovers แน่นอนว่าเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ แต่จะเป็นในทิศทางบวกหรือในทิศทางลบก็ต้องรอดูไพ่อื่นๆประกอบอีกที ถ้าถามว่าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ระหว่างสามีภรรยาหรือคนที่มีคู่แต่งงานแล้วเนี่ย ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คือมันมีจังหวะและ timing บางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องทำงานหนักนะคะ คิดหนักวิตกกังวลต่างๆ แต่ยังดีอยู่นะ ที่คนในครอบครัวหรือสามีหรือภรรยาของคุณนะคะ คอยให้กำลังใจ คอยให้การสนับสนุนอยู่ห่างๆ โดยที่ไม่ได้มาแทรกแซงหรือมาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ หรือมันเยอะเกินไปสำหรับตัวคุณ ไม่ได้เหนื่อยเกินไป ไม่ได้เพิ่มความเหนื่อย แต่เพิ่มกำลังใจให้กันมากกว่านะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์คุณอาจออกแนวจะช่วยกันด้วยซ้ำนะคะ คืออาจจะเจอเรื่องราวหรืออุปสรรคอะไรนะคะ ก็พยายามทำให้กันและกันเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือแม้ว่าในเรื่องราวของ ธุรกิจต่างๆที่ทำร่วมกันเนี่ยนะคะ ในช่วงนี้การตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะช้านะ แต่คือคุณมีตัวเลือกมากกว่า คุณไม่รู้จะตัดสินใจทางไหนมากกว่า ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีตัวเลือกนะคะ อา ออกแนวประมาณแบบนี้นะคะ แล้วส่วนในเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่โรแมนติกเลย ช่วงนี้คุณสนับสนุนและ support กันดี ให้กำลังใจกันดีค่ะ เอาล่ะนะคะ ต่อไปนะ เป็นช่วงที่หลายๆคนรอคอย หลายๆคนเนี่ยทักเข้ามาสอบถาม ถามไถ่นะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวกับโชเยอะมากเลย สำหรับช่วงที่อยากรู้แต่ไม่อยากถามเนาะ เพราะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาหรือจบความสัมพันธ์มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ก็ยังอยากรู้อยู่นะแนวโน้มสำหรับตัวเขาเป็นยังไง เขารู้สึกยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ระหว่างเราเนี่ยมันจบดับสนิทแล้วหรือยัง มีโอกาส return ไหม หรือยังวนเวียนกันอยู่ในชีวิตหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้โชจะเปิดไพ่แตกต่างจากช่วงอื่นๆที่ผ่านๆมา ก็คือจะแบ่งการเปิดไพ่ Tarot เนี่ยออกเป็นสามช่วงนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องราวของตัวเขา ความรู้สึกของตัวเขา ช่วงที่สองเป็นเรื่องราวของตัวคุณ โดยของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะสลับกันได้ ก็ลองดูว่าอันไหนใกล้เคียงกับคุณมากกว่ากัน อีกช่วงนึงก็จะเป็นของเขาไปนะคะ ส่วนช่วงที่สามก็จะเป็นในเรื่องของแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ ว่าจะจบดับสนิทไหม วนเวียนกันอยู่ในชีวิตหรือเปล่า หรือว่าแบบจะยังไงบ้างนะนะคะ ได้ติดต่อสื่อสารกันไหม จบดับสนิทหรือเปล่านะคะ พอเปิดไพ่ทั้งสามช่วงเสร็จเนี่ย โชว์จะอธิบายไพ่ทีหลังทีเดียวนะคะ จากนั้นจะเปิดไพ่ Romance Angel Oracle นะคะ เพื่อเป็นไพ่แนะนำสำหรับคุณ คนที่อยากรู้แต่ไม่อยากถามเนี่ยว่าคุณควรรอเขาต่อดีไหม หรือถ้าก้าวเดินต่อไปแล้วเนี่ยจะได้ไปเจอกับคนที่ใช่ คนที่เหมาะสมหรือคนที่เป็นอนาคตของคุณได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ของตัวเขาก่อนเลยเนาะนะคะ เป็นไพ่ Princess of Pentacles ค่ะ เด็กเหรียญนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงถือเหรียญ ก็หมายถึงการชะเง้อชะแงะชายตามอง การแอบเฝ้าแอบมอง การคิดถึงอยู่ห่างๆนะคะ ให้การสนับสนุน การช่วยเหลือกันอยู่ห่างๆ โดยที่ไม่ได้เอาตัวเอาใจหรือทำอะไรแทรกแซงอีกฝ่ายหนึ่งเลย ไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายอึดอัดหรือลำบากใจเลยนะคะ เป็นไพ่ Eight Wands ค่ะ แปดไม้ แปดคทา แปดไม้เท้านะคะ ก็หมายถึงเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เกิดขึ้นอย่างฉับพลันทันด่วน โดยที่นะคะไม่ได้อีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าตัวคุณเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจหรือตั้งตัวตั้งใจ หรือเตรียมตั้งรับกับเรื่องราวหรือประเด็นที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้อยู่เลยนะคะ King of Swords ค่ะ ราชาดาบ ราชาถือดาบนะคะ ก็หมายถึงความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะเย็นชานะ บางทีคุณอาจจะใช้ตรรกะและเหตุผลในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์มากเกินไป จนกลายเป็นว่าคุณเป็นคนเย็นชาไปแล้วแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะนะคะ Eight Pentacles ค่ะ แปดเหรียญนะคะ แปดเหรียญเนี่ยก็หมายถึงการค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆทำบางสิ่งบางอย่างอย่างชำนิชำนาญหรือคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆก็ได้นะคะ ไพ่สรุปกับตัวเขานะคะ เป็นไพ่ The Lovers Lovers แน่นอนต้องเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ แต่จะเป็นไปในทิศทางบวกหรือในทิศทางลบ ก็ต้องรอดูไพ่อื่นๆประกอบอีกทีนึงเหมือนกันนะนะคะ มาดูเรื่องของตัวคุณกันบ้างนะ จะเป็นยังไงบ้างมาดูกันค่ะ ได้ไพ่ Three Wands นะคะ สามไม้ สามคทา สามไม้เท้านะคะ ก็หมายถึงการปักหลักเพื่อรอคอยบางสิ่งบางอย่าง รอคอยใครบางคน รอคอยความสัมพันธ์นะคะ หรือเรื่องราวหรือประสบการณ์ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับตัวคุณ Princess of Chalice นะคะ เด็กถ้วย เป็นเด็กผู้หญิงถือถ้วยนะคะ ก็หมายถึงความคิด ความคิดถึง การคำนึงหา การนึกถึงจิตใจกันและกันนะคะ การมีจิตใจที่มั่นคงและรู้สึกคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลานะ Queen of Chalice ค่ะ ราชินีถ้วย ราชินีถือถ้วยนะคะ ก็หมายถึงการกินและดื่มได้อย่างสบายใจ ค่อนข้างมีเสน่ห์ ค่อนข้าง charming นะคะ เพราะคุณเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นๆได้ง่ายๆ เนาะ Three Swords ค่ะ สามดาบนะคะ สามดาบเนี่ยก็หมายถึงการทำร้ายจิตใจ การทิ่มแทงกัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำพูด หรือการที่ไปโฟกัส หรือสนใจอย่างอื่นมากกว่าคู่ของตัวเอง หรือในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าใน worst case เลยเนี่ยก็หมายถึงการมีใครมากกว่าสองคนในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ Four Swords นะคะ สี่ดาบ สี่ดาบเนี่ยก็หมายถึงความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เหนื่อยล้าลำบากเข็ญใจ จนอยากจะนอนหลับ จนอยากจะพักผ่อนแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่โอเคแล้ว ณ ตอนนี้อยากจะพักแล้ว แต่ยังมีสติ ด้วยการประคับประคอง ด้วยการแบบทำให้ดาบเนี่ยยังอยู่ ข้างๆตัวเหมือนซามูไรเลยนะคะ และไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ใบแรกเป็นไพ่ The Sorceress นะคะ เป็นไพ่แห่งความรอบรู้ ไพ่แม่มดอะคุณมีเวทมนต์ แล้วคุณก็รู้รอบ รู้ได้หลายๆเรื่องนะคะ แต่การรู้มากไม่ใช่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีเสมอไป เคยได้ยินไหมคะ ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดนะ ต้องรอดูไพ่อื่นๆประกอบอีกทีเนาะ เป็นไพ่ Nine Wands ค่ะ เก้าไม้ เก้าคทา เก้าไม้เท้านะคะ เรื่องราวประสบการณ์เก่าๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตเนี่ย คืนย้อนกลับมาเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณก็รู้วิธีการดีลกับปัญหา ดีลกับเรื่องราวนั้นๆนะคะ Nine Wands Five Wands นะคะ ห้าไม้ ห้าคทา ห้าไม้เท้านะคะ การทะเลาะเบาะแว้ง การมีปัญหากัน หรือการที่มีใครหลายๆคนเนี่ย เข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวคุณ เข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ Queen of Pentacles ค่ะ ราชินีเหรียญ ราชินีถือเหรียญนะคะ ก็หมายถึงความเป็นแม่เนาะ ความอบอ้อมอารี ความมิตร มีมิตรไมตรีจิตที่ดี มีความเมตตากรุณาต่างๆ สำหรับไพ่สรุปนะคะ เป็นไพ่ Judgment Judgment เนี่ยก็หมายถึงไพ่แห่งคำพิพากษา การทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว หรือทุกๆทางเลือกทุกๆการตัดสินใจมีผลตามมาเสมอๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลในทางบวกหรือผลในทางลบ คุณทำสิ่งนั้นแล้วอ่ะ คุณก็ย่อมจะคิดได้ว่าสิ่งที่ตามมาเนี่ยมีในรูปแบบใดบ้างนะคะ ถ้าถามว่าสำหรับตัวเขาก่อนนะ ตัวเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวเขาก็คิดถึงนึกถึงอยู่แต่ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำให้คุณอึดอัดใจหรือไม่สบายใจอะไรนะคะ มันเป็น บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นฉับพลันทันด่วนกับตัวเขามากเลย ในเรื่องราวของการตัดสินใจจบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี้ยนะคะ ตัวเขารู้สึกว่า โอเค ในเมื่อตัดสินใจแล้วก็ควรก้าวเดินต่อไป ไม่ว่าจะเจ็บปวด ไม่ว่าจะทรมานยังไง ตอนนี้ตัดสินใจแล้วนะคะ แล้วก็พยายามให้มันเต็มที่ พยายามรักตัวเองให้มากๆนะคะ เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ รักก็รักไป แต่ตอนนี้ตัดสินใจแล้วนี่ ก็ค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวและเด็ดขาดในเรื่องราวของการตัดสินใจเหมือนกันนะนะคะ หรือเขาอาจจะ move on ไปคุยกับใครบางคนแล้ว ไปสานความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้ว ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้มาถามว่าตัวคุณเป็นยังไงบ้าง ตัวคุณเนี่ยโชว์รู้สึกว่าคุณยังรอคอยอยู่ รอคอยอยู่กับความรักความสัมพันธ์นี้ หรือรอคอยเขาให้กลับมาเป็นคนดีคนเดิม หรือคนที่ดีกว่าเดิมนะคะ คุณยังคิดถึงเขาอยู่แล้วรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ แล้วเขาก็อาจจะกลับมาหาคุณก็ได้นะ แต่มันก็เจ็บปวดเหมือนกัน เพราะเรื่องราวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นในเรื่องของการที่มีใครมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์ หรือเขาไปลุ่มหลงสิ่งอื่นๆมากกว่าในเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างเรา มันก็เลยค่อนข้างที่จะเจ็บปวด คุณน่ะอยากให้กลับมา แต่คุณก็รู้สึกว่าถ้าเขากลับมาเขาต้องเป็นคนดีกว่าเดิมก่อนนะ นะคะ คุณรักคุณเหนื่อย แต่คุณก็มีสติอยู่ คุณไม่ได้พยายามปิดหูปิดตารอคอยเขามาอย่างเดียวเลยนะคะ ตอนนี้คุณก็รักตัวเองเหมือนกัน อืม ในเรื่องราวของแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ รู้มากก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีใช่ค่ะนะคะ แล้วเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ครั้งแรกระหว่างคุณกับเขา หรือมันอาจจะไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาในอดีตนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของคุณกับเขาอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้มีเรื่องใครหลายๆคนที่รับรู้รับทราบเรื่องนี้ แล้วมันมีใครหลายๆคนที่มาบอกกับคุณว่าพอเถอะ พอแล้ว มันไม่ดีละ ความสัมพันธ์นี้มันไม่โอเค หรือฝ่ายเขาก็ได้ หรือเป็นฝ่ายคุณก็ได้ ที่มีคน support ในเรื่องราวของการตัดสินใจในรูปแบบนี้นะคะ อืม คุณยังรู้สึกว่ามันมีคนที่รักคุณอยู่ และเป็นห่วงคุณกันอยู่นะคะ ต่างคนต่างรู้สึกแล้วว่าการตัดสินใจจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นไปในทิศทางที่ว่าจะเป็นการดีกับทั้งคู่นะ หรือเป็นการดีกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ อืม ตอนนี้คุยได้ติดต่อสื่อสารได้แต่ยังกลับมาไม่ได้ โดยเฉพาะไม่ใช่เรื่องของคุณทั้งคู่อะ มันเป็นเรื่องที่มีใครหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวเกี่ยวข้องกันไปแล้วนะคะ การกลับมา อาจจะกลับมาก็ได้ในอนาคต แต่มันจบแล้วอะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในเรื่องราวของ ไพ่ Romance Angel Oracle นะคะ ว่าพี่ไพ่อยากจะแนะนำอะไรสำหรับคุณ คนที่อยากรู้แต่ไม่อยากถามนะคะ ควรรอต่อไปไหม หรือถ้าก้าวเดินต่อไปจะได้ไปเจอกับคนที่ใช่ คนที่เป็นอนาคตของคุณหรือเปล่านะมาดูกันค่ะ ได้ไพ่ Calling in your soulmate นะคะ Your prayers, affirmations and visualizations help bring you together นะคะ Calling your soulmate นะคะ อ่า การที่คุณแบบ ขอร้องอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ หรือคุณแบบมีความศรัทธาในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ก็อาจจะนำพาให้คุณได้มารู้จักกันก็ได้เนาะ Getting to know each other as you reveal your innermost self to each other, your bond deepens นะคะ นี่นะคะ Getting to know each other ได้มารู้จักกันเนาะ และนะคะ เป็นไพ่ attraction นะคะ You attract romance love by enjoying this moment fully โอเคนะคะ ไพ่ออกแนวว่าคุณอาจจะได้ไปเจอใครที่เป็นคนที่ใช่ คนที่เป็นอนาคตของคุณ แค่เพียงคุณมองความรักความรู้สึกของคุณในทิศทางที่บวกบ้างนะคะ คุณอาจจะขอร้องอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือคุณอาจจะไปอยู่ในพื้นที่ที่คุณคิดว่าคุณจะได้ไปเจอกับคนที่ใช่ คนที่โอเคนะคะ เขาบอกว่านะคะ อยากได้คนแบบไหน <laughs> ให้ไปอยู่ในพื้นที่แบบนั้น อยากได้ผู้ชายที่ดูแลตัวเอง เข้าฟิตเนส ก็เข้าไปอยู่ในฟิตเนส เข้าไปออกกำลังกาย อยู่ในแวดวงนั้นบ้างนะคะ แล้วคุณอาจจะ ได้ไปเจอกับใครที่ใช่ใครที่เป็นอนาคตของคุณ โดยเฉพาะคุณนะคะ ถ้ารักตัวเองมากพอ มีความสุขบนพื้นที่ของตัวเองมากพอ คุณนะคะ ดึงดูดเขาคนนั้นให้ได้มาพบกับคุณค่ะ ขอให้ทุกๆคนสุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่คุณได้มาดูดวงกับโชว์ในวันนี้นะคะ แล้วก็ฝากด้วยสำหรับ Facebook Fanpage ชื่อว่าบ้าน Chotika Tarot นะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด follow กด see first ให้กันด้วยที่สำคัญนะ มีในเรื่องของดวงความรักรายปักษ์นะคะ อย่าลืมเข้าไปอัปเดต แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ hit the bell นะคะ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย